ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม TheJackGamerTV นั่นเองนะครับผมก็อยู่กับผม ไม่ใช่อยู่ในเกม Watch Dogs 2 นี่ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวันนี้ผมจะมาใช้ reshade นะครับผมเนี่ยลองกับเกมนี้ดูนะครับก่อนอื่นเลยกด Tab ขึ้นมาก่อน ใครที่ยังไม่ลงก็ไม่มีหรอกนะครับก็ก่อนอื่นเลยนี่เห็นไหมดูความชัดมันจะเข้มข้นขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะเข้มข้นนะครับแล้วก็กดนี้ด้วย เป็นไงละกดติ๊ก3ตัวไปเลย นะดูภาพของเกมนี่แปลกตาขึ้นเลย มันจะดูสวยขึ้นเนี่ย
But one, butthole isn't a swear,
ต้องดู ง่ายๆต้องดูยัง
and two,
ไงเนี่ยดูของ
they really shouldn't aspire to be like the Butthole Surfers.
เสื้อคนดีกว่า
Sounds like Gavin the guy's cave
ปกติจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อมันจะดูแบบ
I love the name This Bullshit.
ไม่ค่อย สดใสอะไรมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่
Listen to this bullshit. You know? Well,
ก็แน่ติ๊ก ไปเห็นไหมเห็นไหมเ
Right, but
ห็นไหมดูน้ำดูสีของน้ำ
can I just... Uh-huh.
สีของน้ำและสีของไม้และสีของเสื้อคน
Hey, you remember this shit when you're getting your teeth fixed.
นะ จะสดขึ้นนะครับแล้วก็ติ๊กนี่เห็นไหม
This is all
นะ
fuck off.
จะดูแบบ สวยขึ้นเยอะเลยนะ
Not getting involved.
เป็นไงล่ะ
Sad. Don't look at me like that.
ผมมีคนทะเลาะกันนะครับผม โอ้โหมีคนทะเลาะกันนะครับ
Fuck face.
มีคนทะเลาะกันนะครับผมแน่
Fucking douche.
หวัดดีจะไปไหนเนี่ย
What is going
ฮัลโหล โอ้ดูน้ำดูน้ำมันจะมีร่องน้ำ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะภาพสวยเหมือนผมหรือเปล่านี่ครับ
Now you're being a coward.
อันนี้เป็นจอแบบเล่นเองต้อง ได้เห็นแบบความสวยของมันเลยนะครับ โดดลงน้ำว่ายน้ำไป ข้ามฝั่งนู้น <coughs> ข้ามฝั่งนู้นโอเค ข้ามมาปีนขึ้นมา เป็นไงแหละ ปีนไปอีกได้ไหม ต้องได้สิไม่ได้ฮะ วิ่งไปก่อนวิ่งเล่น รู้สึกเงียบจะเลยโอเคนะผมจะลองใช้ reshade แค่นี้เลยนะครับ เวลาถ้าปิดไปมันก็จะประมาณนี้เลยนี่ ดูถ้าปิดไปมันดูเป็นไง เกมนี้มันก็ภาพสวยอยู่แล้วเนาะ เห็นไหม เกมนี้ก็ภาพสวยอยู่แล้ว เนี่ยแต่อันนี้ยิ่งสวยขึ้นไปอีกเลย ป๊าบเข้าให้เป็นไงตัวนี้มาบเข้าให้โอ้ ดูแสงแดดแสงอะไร โอ้โหสวยขึ้นไปเลย มีเงาสะท้อนมี แดดส่องไปลงทะเลนี่ภาพแบบวิบวับวิบวับสวยงามเลย นะครับทุกคน โอเคนะครับผม ใครอยากจะ <coughs> อยากรู้ว่าลงยังไงงั้นผมจะสอนลงไปด้วยเลยแล้วกันโอเค ไม่ใช่ดีกว่ามันสอนลงคลิปหน้าดีกว่าเพราะว่าอันนี้ผมอัดจอในเกมนี่ ถ้าเราจะออกไปนอกเกมมันโปรแกรมอัดจอนี่มันก็ จะเด้งหลุดไปนะครับผมเนี่ยหรือจะให้ผมตัดต่อวิดีโอเอาแล้วเอาวิดีโอที่สอนโหลดลงอีกทีหนึ่ง มาหรือเปล่า ไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถ้าใครอยากจะ ลง reshade แบบผมนี่ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเนี่ยว่าให้สอนลงด้วยนะครับผมถ้าไม่มีใครอยากใช้ reshade ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากใช้ reshade นะครับผมก็ บอกได้นะครับผมแน่นอนว่าภาพมันสวยขึ้นกว่าเดิมแน่นอน <coughs> ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเนี่ยผมอย่าลืมเนี่ยครับผมเนี่ยถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> มันต้องมีใครสักคนแหละที่ต้องอยากให้เกมนี้ภาพสวยขึ้นกว่าเดิม โอเคนะครับบายกันครับผม